ขณะนี้เป็นเวลา ทุ่ม กว่า
6:45
6:45เรากำลังจะเดินทางไปภูกระดึง อุชิวิซิวิอุชิบิ เฮ้ย โอ้โห มันพันดุจริงๆว่ะ
อุชิวิกิ
อุชิ
Let me take you walking through the body moment come.
คุณเบียร์ครับ คุณคิดว่ามันจะมีเรื่องกันไหมครับ ไปเที่ยวครั้งนี้
ไม่รู้ครับแต่ผมเมาแน่ครับคืนนี้อะไร
ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม 15 นาทีนะครับ เรากำลังจะออก
3:30แล้วถึงผานกเขาเศร้ามาก
นั่งมาตลอดทางเลยเนี่ยไม่เคยหลับตาสว่าง
ไม่ หลับเลยไม่เคยหลับตั้งแต่เสียไพ่นี่แบบนั่งคุยกับอีเฟรมมาตลอด
ใช่คุยกันไม่
กับข้าวที่นี่เป็นไงครับ
โอ้น้ำล้างตีนเนี่ยชัดเลยน้ำล้างตีนบ้านผมยังอร่อยกว่าเลยครับ
ผัดถั่วเป็นไงครับ
ผัดถั่วแม่งถั่วอยู่2 นาทีทั้งหม้อ
ไม่ได้แล้วเว้ย
ครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา6 โมงนะครับ ตื่นมาก็ไปกินข้าวกันมา
อร่อยไหมอร่อยไหม
เหี้ยครับ ข้าวทิพหายถ้าไม่ได้หมูสมานี่ตายครับ
มะเขือกรอบมาก
ตอนนี้นะคะเรามาถึงตีนภูกระดึงแล้วเรากำลังจะเดินขึ้นตีนภูกระดึงตอนนี้7:06 นาทีจ้ามีเพื่อนมาเยอะแยะเลย
นี่ลงมาแล้วค่ะ
หลังจากที่เสียไพ่ไป200 กว่า
200 กว่าบาทนะคะแต่บิวมาลดให้เหลือ200ค่ะ แล้วบิวก็จ่ายค่าหาบให้ด้วย ค่าหาบมันไม่แพงหรอก
เฮ้ย ถึงแล้ว
นะ
เอเวอเรสต์
โอเค เอเวอเรสต์แม่งดีสัตว์
Wow, go wrong, go forward without stopping.
มึงเป็นไงบ้างไอโด
กูจะถอดเสื้อ โอเค โอเค ทุกคน โอเค
แต่กูไม่โอเคเฮียคน